ปีศาจแดงดำ <laughs> ปีศาจแดงดำนะมี เอ ซี ด้วย ปีศาจแดงดำ เดินนะครับ
ยัง
ม้าจะขึ้นมาดีไหมครับ เมื่อกี้ม้ากินไปหลายตัวนะครับ ตามเมื่อกี้ม้า บุกอย่างโหดเหี้ยม
<laughs>
โอ้ม้า ม้าดุม้าดุ ช่วงนี้ม้าดีด
ม้าติด
ม้าดีดม้าดีด
ม้าดีดน่าดูเลย
โอ้ม้าดีดม้าดีด
มาดีกระดูก
อืม ลุย
แสนใจ
<laughs> แสนใจ แสนศักดิ์
แสนใจมาดีกระดูก
<laughs>
นักมวย
อืม อืมเรือนะ เรือถอยออกมาแล้วเรือถอยออกมาแล้ว เรือถอยออกมาแล้วครับตอนนี้ เรือถอยถอยออกมาแล้ว
ขอบคุณมากลูก
เรือเข้ามาบวกแล้ว อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ อันนี้เป็นการบันทึกไว้
เปิดเล่น
เวลาเราชนะเราก็บันทึกไว้เวลาเราแพ้เราลบ
ให้เปิดเลย
<laughs> บันทึกไว้ชนะเรา
ให้อาจารย์เปิดก่อน
บันทึกไว้ ให้อาจารย์เปิดก่อน
อืม
แล้วจะเป็นหลุมพราง ดักสิงโต
อาจารย์เปิด
ให้อาจารย์เปิดก่อน
เอาไปเลยเปิดเลยเลยนะ อาจารย์ อ่า
เปิดแดงกระจาย
เออ
เปิดแดงกระจาย
เปิดกินอะไรเนี่ยอาจารย์เนี่ย ลุกเลยเนี่ย
เปิด แดงกระจาย แดงกระจาย โอ้โห ลุกเลย มามามา
อย่าร้องไห้เลย
แรกเลยอาจารย์
มา มามา มา กินเข้าไปเลย เราเคยตายมาแล้ว
อาจารย์ย่านเลื่อนเลย
เอาเราไฮล็อกไงเคยตายมาแล้วไง
มา
คนคนนี้เคยตายมาแล้ว อืม ขึ้นไปโคนสูง เสียนชัยกับปาเกียว เราฝั่งฟิลิปปินส์
มานี่มานี่เอาปล่อยให้กินเลย
ปล่อยเลย คุมไว้หมดแล้วแถวนี้ อยากรู้ว่าแถวนี้ใครคุม
อืม
อืมคุมหมดแล้ว
มานี่อาจารย์กิน
ตอนนี้เป็นการ ยืดอายุระหว่าง ราชันชุดขาว
ปล่อยล็อกไว้
และปีศาจแดง
ล็อกไว้เลยฝั่งนู้น ไม่มีอะไรแล้ว
ล็อกไว้เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นวันกีฬาแห่งชาตินะครับวันเสาร์นะครับวันนี้ เจอกันทุกลีก สำหรับคนนอนดึกก็ ติดตามได้ เจอกันทุกลีก
ไม่น่ากินกัน
เอาแทงเลยอาจารย์
ให้กินกิน
แทงเลยใช่ไหม
แทงแล้วอาจารย์
อ่าขุนไปเลยล่ะขุน จะแทงม้าเรา
มันกินไปทางไหน
นะ
เขาจะแทงม้าเรา
กินไปทางไหนเลยดิ
กินตามตามอาตาม ความสามารถของมัน
โอ้ผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
โอ้กินมาทางนี้
เออ
ผมโดนปืนลูกซองแล้ว
เออ
ทางม้าหน้าม้าหลังไงตายหมด
เออ มาทางนี้เลย มาสี
กินตัวในไม่โดนแรก
ไม่โดนแน่
เอาเอาออกกันทีนะ
หืม
กินทีละเที่ยวออก
กินแล้ว
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยกูเป็นแล้วเหรอ
ตุ่มขุนไว้เฮ้าตุ่มขุนไว้
ไล่มาไปเลย
ศึก Black Magic
กินปลาเกียว
เอาเข้ามานี่ก่อน ม้าจะมาลุกไหม
ไม่ลุกเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาม้า
ลุก
มามาเข้ามาลุก
มานี่มานี่
ตอนนี้ปีศาจแดงดุมากนะครับ เตะขึ้นมาจากแดนหลัง ตัวสูงทุกตัว
อะไร เขาเรียกยังไงล่ะ
ไป
ล็อกเลยนั่นเนี่ย
ล็อกไว้ล็อกไว้
ล็อกเลยนะเนี่ยอาจารย์เนี่ยล็อกเลยนะเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ร็อกกี้
ไปแล้วนะ
ต้องการเสมอ
ไม่เอา
ถ้าไม่แลกก็กิน
ลุกดีกว่า
อ่ารู้ดีกว่า
เอออ้าวอาจารย์
อันนี้มันผูกกันไปแล้ว
ถอยแล้วอาจารย์ ลุกแล้วยกหรืออาจารย์
ใช่ลุกลุกลุกต้องหนี
ต้องหนีก่อน
โอ้ยงงงง
มานี่อืม
เขาไม่ต้องการแลกเท่าไหร่
เขาไม่ต้องการแลกเขาต้องการชนะ
อืม ไป
คำตอบเดียว
ง่ายเลยงานนี้
ตามมาก็แลกไม่ได้นะมัน ไม่คุ้ม ถ้าเข้าไปตรงกลาง
อันนี้ของอาจารย์นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ เม็ดครับอันนี้โคนครับ
เม็ดเนาะ เออเดี๋ยวโคนกับเม็ด
โคนตัวหนึ่งผมตายไปแล้ว
ตายเรียบร้อยแล้ว
เป็นแฟนคุณชวน
เม็ดเม็ดของอาจารย์มีแทนไหม อาจารย์
อันนี้อันนี้เม็ด ถ้าแทนก็ต้องนี่แหละ
เอามา
ตัวซ้อนเป็นฮอตฮอตน้อย
อืม
จะได้ไม่สับสน ผมน่าจะหมดนั่นแหละ หมดอะไรแล้ว งั้นก็ตัวนี้ขาวมันจะได้ขาวเหมือนกัน
ไล่มาดีกว่าให้อาจารย์ต่อมา
จะได้ไม่สับสนขาวเหมือนกัน มาให้ต่อมา
ก็เนี่ยกินโคน
มาให้ต่อมาถ้าไม่ไม่ต่อก็ตายพี่
ก็ตาย
นี่ไงมานี่ อืมไม่โดน
ไม่โดนใช่ไหม
ยังไม่โดน
ต้องโดนนะอาจารย์ต้องโดนนะ
ต้องโดนแล้ว
ต้องโดนนะอาจารย์นะ
ผมต้องโดนแล้ว ต้องโดนเช่นไร
ก็ไปเออเป็นเดียว
ให้เธอเอ้า
ลุกไปอาจารย์
ลุกเลย
ลุกเลยอาจารย์
ไม่มีตาวิ่งเลย
เออเป็นจีกะละ
โอ้ย ลุกไม่มีตาวิ่งเลย เขาลุกมาแบบไม่มีตาวิ่งเลย ตอนนี้กำลังจุดๆจ้องๆนะครับ ระหว่างปีศาจแดงกับราชันชุดขาว ปีศาจแดงกำลังหาทางลุกคาดอยู่ อ้าว ตาลุกคาดหรือเปล่า ตานั้น ยังหนีได้หรือเปล่าครับ
คนละตัวอาจารย์
เขามาเบี้ยแล้ว
คนละตัวอาจารย์
มาบรุกเรียแล้ว อ่ะ แลกหมาไป
คนละตัวอาจารย์คนละตัว
เราตั้งใจจะเสมออย่างเดียว กินหลังไม่ได้ใช่ไหม
หืม
อันนี้กินหลังไม่ได้
ไม่ได้ กินตรงไม่ได้
อันนี้ อันนี้ก็กินข้าง เนาะ เดี๋ยวกินข้างไป
ผูกไว้ก่อน
เอาไปแลก
ไว้ อันนี้เม็ดเนาะ
ครับเม็ดนี่เม็ด ความต่างศักย์ต่ำกว่าเขาไม่ยอมแลกกับเรา คนเราเดินได้ไหม คนเราเดินไม่ได้ อืม สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ตายนะเออระวัง
สิบเจ็ดอ๋อ
มันอยู่ใกล้ๆหัวมัน จะแรกก็ไม่สามารถที่จะแลกได้ เนื่องจากไม่มีประโยชน์ ไม่มีตัวช่วย หนีไปก่อน ทำให้ขุนถอยไปตาหนึ่ง
ขุนมหาโหดนะอาจารย์
โอ
ขุนมหาโหด้นั่นแหละ
ไม่ยอมถอยง่ายๆขุน
อืม
แลกเลย
ไม่มาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่มา
มันไม่ใช่ตาแรก
อืม
เสร็จแล้วนะอาจารย์
เจ็ดสาม
ไป
ฮะ
ใกล้จะจนแล้ว
น้อยปกติ
ข้างบนออกยัง
สองเจ็ดสามไปแล้ว
ราชันชุดขาวใกล้จะจนแล้ว
เขาบอกเรื่องมันสิออก
นั่น ทำไมเราจะช่วยเพื่อนได้ อันนี้โดนกินหน้า ไปก็ไปไม่ได้ ลุยเข้าไป จะโดนกินหน้า อืม กินหลังไม่ได้ อื ม
อืม อืม ไม่เก็บกินไป
อ่าเรียกเขามาลูกหลานเรียกเขามา
ไม่เสียเปรียบไม่เสียเปรียบ
ค่ำแล้วค่ำแล้วเย็นแล้ว
กินเด็กก่อนไม่เสียเปรียบ
ค่ำแล้วเย็นแล้วน้องแก้วไม่ฟัง
กินเด็กก่อน อันนี้แลก
เดี๋ยว
แลกได้ต่างสักเท่ากัน
อืม
ว่าโคนกับเม็ด
ไม่ได้
<laughs> ต่างสักเท่ากัน ไม่เท่ากัน อ่ะ เอาหงายอันนี้อันนี้ครบสามตาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ย
ทีนี้แลก ไม่ไม่ใช่แลก มันไม่มีตัวกิน มานี่อืม
ครั้งก่อนมันสว่าง
เดี๋ยวเราจะแปลงร่างอีก
ล้อแม่แก้มงาม
เราจะแปลงร่างอีก
ตรงตรงนี้ตรง
เจ้ากับคำหูนั้น
อิ่มก่อนดูละครโค้นหนัง อิ่มที่ล้างล้างถ้วยล้างชาม <laughs> โอ้เดือดแล้วเดือดแล้ว แดงเดือดแล้วแดงเดือดแล้วแดงไม่คุ้ม
ไม่ได้ไม่
ตัวน้อยกว่า
ลุก
โอ้ ต้องต้องเหี้ยมโหดอำมหิตแล้วตอนนี้ เดินหน้าฆ่าลูกเดียวจอห์นวิก อืม ทำไงเราจะได้กินเขาเนาะ เขาจะมากินตัวนี้ด้วย ต้องบังกันแล้ว ต้องบังกันแล้ว อ่ะ กันก่อนครับกินข้างไม่ได้ตัวนี้ ตัวนี้กินข้างไม่ได้ ดุยเข้าไป กิน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอาจารย์อ๋อแทงบ่
ครับ ครับ
อืม
กินแรกเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าไม่หนีก็กินครับเพราะว่าอยู่ในตาแล้วนะตาอับแล้ว คนตาอับ เราต้องเอามาแลกเปลี่ยน ต้องเอาเข้ามาแลกเปลี่ยน
ให้อาจารย์
เพราะว่าเบี้ยผมเยอะอืม
ให้อาจารย์กินเลย
ครับ
อันนี้อะไร
โคนครับ
โคนเหรอ กินลุกอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ลุกสิ
ลุกครับลุกลุกเพราะตาตามันเอง
อ๋อ
มันก็ต้องแบ่งๆกันไปแหละ กิน ทีนี้ผมจะเสมอนะ เพราะผมออกมาอย่างนี้นะ อันนี้ผมอย่าลืมว่าสามตัวนะครับ ใช่ไหม มันเป็นตาสาม
ใช่ใช่ใช่
เออ ต้องหงาย อันนี้แลกไม่ได้ เราต้อง เราต้องไป
อันนี้อาจารย์หงายยัง
หงายแล้วครับ
หงายแล้วเหรอ
อันนี้ อันนี้ยังไม่หงายสองตัวนี้อันนี้เม็ดไม่สับสน
อันนี้ยังไม่หงายนะ อืม
อันนี้ไปแปลงร่าง เรากำลังจะหงายอีกตัวหนึ่ง อันนี้ฟรี แปลงร่างสองตัว
เอาเสมอ
มาช่วยเพื่อน เข้ามาช่วยเพื่อน ตัวนี้ตาย ตัวนี้กินไม่ได้ เข้ามาช่วยเพื่อน
กิน
กิน อันนี้ตัวหลังกินไม่ได้ โอ้ ยังไงก็ไม่หมดหรอก
มีแต่เบี้ยหงายใช่ไหมอาจารย์
มันสามตัว อันนี้ อันนี้ยังไม่หงายครับ ตัวเดียว
ยังยัง
กำลังจะไปนี่นะครับ ถ้า ถ้าถอยมาก็หงาย
เดี๋ยวเงินเดี๋ยวเงิน
โอ้หงายนี่ก็จะกินอีก ปล่อยให้กินเลย <laughs> คุณ คุณหนีไม่ได้ มาเลย ขุนชนกันเอง ถูกเลขแล้ว
ถูกยังอาจารย์
สามตัวใช่ไหม <laughs> นึกว่าถูกแดกเรียบร้อย
<laughs>
<laughs>
มาไหนอาจารย์
ไหวไหมครับ
ไหว
คนต้องเอา เอ้ย คุณต้องเอาเสมอนะครับ ถ้า ถ้าเดินนานเนี่ยแพ้เนี่ย
เออ
อันนี้เป็นสามหงายแล้ว
สามหงาย ล็อกอยู่ไหมอาจารย์เนี่ย มันต้องนับแล้วนะเนี่ยถ้าหงายหมดเนี่ย
ครับ จัดไป เท่าไหร่ แต้ม
ไม่รู้อาจารย์
สามสองได้ไหม ตั้งเยอะ มันตัวไม่ ไม่ถึงม้าไม่ถึงเรือ ลอง ลองไล่สามสองถ้า
หนึ่งสองสี่
ถ้าไม่จนผมยอมเสมอเลย เก้านี้หนึ่งเลย สามสอง เพราะว่าเพราะว่าตาที่แจ้ไม่มีม้าไม่มีเรือไม่มีโคน
สามสองนะ อืม หนึ่ง
เบี้ยหงาย เราต้องกันไปก่อนครับ
โอ้
เรากันเข้าไปตรงนี้ก่อน
สอง
แล้วอ้อมเข้ามาตรงนี้
สาม
ยาก
สี่
ไม่เข้ามุม ถ้าไม่เข้ามุมอาจจะไม่โดน แต่ถ้ามาตรงนี้ มันจะไม่มีทางหนี ตึ๊บเข้ามา ตีฝ่าวงล้อม
หก
กันยางคนละตาแล้วล่ะพวกนี้
เจ็ด
พวกนี้มันเดินชนกันไม่ได้ คนละเหลี่ยม
แปด
ต้องต้อนเข้ามา
เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง
ยากยากยาก
สิบสาม
ไม่มีเรือไม่มีม้า เดินได้ทีละก้าว
สี่
<laughs> อันนี้ก็เร็วพอๆกันเลย ความเร็วระหว่างมาเลเซียกับศูนย์หน้าทีมชาติไทยพอๆกัน
สิบห้า
ตายแล้ว
สิบหก
<laughs> อ้อมมาอีกรอบเลย รอบสองเสมอ
สิบแปด
ปีศาจแดงมีเก้าชีวิต
เก้า ยี่สิบ
ไม่ตายง่าย
ยี่สิบเอ็ด
อ้อมเข้ามา
ยี่สิบสอง
อ้อมเข้ามา
ยี่สิบสาม
อ้อมเข้ามา
มานี่แพง
อืม
ยี่สิบสี่
อืม
เบี้ยมาแล้วกันมีเบี้ยสองตัว
อืม แล้วเด็กก็มาแล้ว หกโมงเย็นอากาศเย็นๆตัดผมก่อนไปเรียนกันนะรอๆวันเสาร์
ใช่
<laughs> หาโมงเย็นหกโมงเย็นจอดมอเตอร์ไซค์กักป๊าบมา
หก
ถ้าถ้าตรงนี้จนจนไม่ไม่ไม่ชนะเสมอ
ไม่จนอับอับถ้าเดินไม่ได้อับนะ
ตาอับ ตาอับเสมอไม่แพ้
ไม่แพ้
เสมอ
ยี่สิบหกแล้ว
ต้องถอยไปก่อน
ถอยออกก่อน
จะถอยไปไหนดี ถึงจะรอด ต้องถอยนอกจากผมถ้ามานี่มันกินได้ทั้งสองตัว มาก่อน
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อ้อมเข้ามา
ยี่สิบเก้า
ออกไปก่อน ฝ่าวงล้อมก่อน
สามสิบ
เสมอ
สามเอ็ด
เสมอครับ เดี๋ยววันหลังมา เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมเสร็จเร็ว